ครับ ของมาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวสิมาแกะเบิ่งข้างใน สั่งสั่งเขามาแต่จีน โอ้ โอ้มีฮอดเคสมีฮอดอันนี้โทรศัพท์ติดมาพร้อม พนักงานเพิ่นลืมบ่ มาถึงแล้วนะครับ footswitch หรือว่า sustain
ของเล่นใหม่
ตัวนี้บ่แพงครับ ตัวนี้บ่แพงใส่สั่งมาใส่เป็นก่อน
มันคือหยังวะ
sustain
คือยามแบบเรา
เออยามเล่นเปียโนเราเหยียบ มันจะเป็นยืดเสียงให้มันกว้างๆขึ้นไป sustain สายยาวเติบครับ บ่เทื่อไปเล่นอิเล็กโทนเอาไว้ เปิดปิดจังหวะจังคือ จังใช้งานได้ทันใจยามเล่นเปียโนก็เหยียบ sustain เอาเลย เสียงมันก็จะ ดีกว่ากันครับ
What?
ทดสอบ sustain คีย์บอร์ด PSR-SX เจ็ดร้อย แบบเหยียบครับ อันนี้บ่ได้เหยียบมันสิเป็นเสียงสั่นๆ ขาดๆ พอเหยียบเข้าไปมันจะยืดเสียง แล้วแต่การตั้งคือกันครับ ว่าจะใส่เป็นอิหยัง ใส่กับจังหวะก็ได้ ไว้ถ้าเปิด start stop ของจังหวะ